สวัสดีครับ วันนี้มาพบมาเจอกันอีกแล้วครับผม อยู่ป่าอยู่ดงคือเก่า ตอนนี้ก็จะมาล่าหน่อไม้อีกวันหนึ่งนะครับผม นู่น เทือกเขาหลวงครับผม ที่ไกลๆฟ้าๆนู่นนะครับ อันนี้ผมอยู่เขาเขียว รถอยู่ข้างล่างนู่นครับ ข้างบนบรรยากาศดีมาก วันนี้ดันขึ้นสูงหน่อยนะครับผม เพื่อตามล่าหาหน่อไม้ครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็ร่มรื่นหน่อย แต่วันนี้แดดออกนะครับผม นี่ครับ หน่อไม้ข้างบนนี่ก็มีแต่หน่อที่บินๆแล้วนะครับ เหนื่อยครับผม นี่ครับ ตามหาหน่อไม้นะครับ นู่นครับแฟนนั่งอยู่ข้างล่างนู่นครับ นั่งปอก นี่เราจะหักลงไปนะครับ หน่อนี้พอได้ครับ หักเลยครับ นี่ครับ สองหน่อนี้พอได้ครับ หักเลยครับ เดี๋ยวหักก่อนนะครับ นี่แหละครับ เขาว่ายิ่งสูงยิ่งหนาว แต่นี้ยิ่งสูงยิ่งร้อนครับ มันดีครับผมวันนี้ นู่น ทางลงแล้วครับ อันนี้ละเช่นเคยครับ เราไม่แบกเปลือกลงไปแล้วครับ เราเริ่มพัฒนาการเร็วเร็วขึ้นครับ <laughs> นี่ครับแผนกปอก เราเอาไปเป็นการเดี๋ยวขออนุญาตทำงานก่อนนะ เมื่อวานครับ เมื่อวานหาบมีดแบกครับ ตอนนี้ก็ได้ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับ วันนี้ลงไวหน่อยครับ ยังไม่เที่ยงเลยครับ ลงมาแล้วครับ ได้มาสองถุงพาย ขนุนหน่อไม้ไร่นะครับ อากาศก็ลมวีวี แดดออกนิดหน่อยครับ ร้อนวันนี้ ใครดูแล้วก็อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจ ให้กับช่องเล็กๆนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปครับผม ช่องเขยอีสาน Channel ครับผม เหนื่อยครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ